สวัสดีค่ะวันนี้พบกับขวัญสุดาพาสอยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะอุ๋ยจะพามาเที่ยวนะคะ ที่วัดพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะคะ ใครๆนะคะที่มาจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องมาที่นี่นะคะ เพื่อมาดูหลักประหารของท่านพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะคะเดี๋ยวอุ๋ยจะพานะคะไปดูหลักประหารที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่หลายๆคนก็ได้เห็นบ้างแล้วเนาะเราก็จะพาไปดูแต่ว่าอุ๋ยจะขอเล่าประวัติย่อๆนะคะของ ศาลพันท้ายนรสิงห์นิดนึงเนาะ ก็คือค่ะศาลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเรื่องราวนะคะก็มีว่าสมัยพระเจ้าเสือนะคะหรือพระเจ้าสรรเพชญที่8เนี่ยพระองค์เนี่ยชื่นชอบในการประพาสทางเรือนะคะชอบไปตามนู่นนี่นั่นเนาะทีนี้ สมัยนั้นนะคะก็ท่านก็อยากที่จะมาที่ณเมืองสาครบุรีซึ่งสมัยเนี้ยก็เรียกว่าสมุทรสาครนั่นเองเนาะ ท่านก็มาประพาสนะคะแล้วก็นายหัวเรือก็คือจะเป็นท่านพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะคะ ระหว่างที่มาเนี่ยก็มาถึงณ คลองโคกขามนะคะคลองโคกขามเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่ มีทางคดเคี้ยวเนาะการ พายเรือเนี่ยหรือการขับเรือค่อนข้างยากนะคะ เนื่องจากเป็นทางคดเคี้ยว เหตุเกิดเนี่ยก็คือเมื่อนายพันท้ายเนี่ย หักหัวเรือนะคะเพื่อจะทำการเลี้ยวอะไรประมาณนี้เนาะก็หัวเรือเนี่ยค่ะก็ไปทำการชนนะคะกับกิ่งไม้นะคะทำให้หัวเรือเนี่ยหักและตกลงไปในน้ำเนาะซึ่งในกฎมณเฑียรบาลเนี่ย ถ้าคนที่บังคับเรือเนาะทำหัวเรือหักหรืออะไรก็แล้วแต่โทษก็คือประหารเท่านั้นเนาะซึ่ง พระเจ้าเสือเนี่ย ก็มิได้ทรงลงโทษพันท้ายเลยเนาะ เพราะคิดว่าครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุแต่ด้วยพันท้ายนรสิงห์เนี่ยคิดว่าถ้าตัวเองได้รับการลงโทษหรือไม่ได้ทำโทษเนี่ย ก็จะทำให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนรุ่นหลังหรือคนต่อๆไป ดังนั้นพันท้ายนรสิงห์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าขอให้พระองค์เนี่ยทำการประหารเขาซะเพราะว่าเขาไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนรุ่นหลังๆต่อไป สุดท้ายพระเจ้าเสือก็ทนการขอร้องของพันท้ายไม่ได้เนาะก็ได้ทำการประหารณตรงหลักประหารนะคะที่ได้ดูเมื่อสักครู่เนาะ ก็เลยเกิดหลักประหารตัวนี้ขึ้นมาหลังจากที่ทำการประหารพันท้ายแล้วก็ทำการ ทำหลักประหารตัวนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นที่เป็นว่า ระลึกไว้ว่าตรงนี้เนาะเป็นที่ประหารของท่านพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่มาที่เนี่ยค่ะก็จะมาขอเรื่องของการงานนะคะขอเรื่อง ค้าขายอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เมื่อบนแล้วประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำไก่สังเกตไหมคะว่ารอบวัดเนี่ยจะมีไก่เยอะมากนะคะเพราะว่า เป็นความชอบของท่านพันท้ายนะคะในการเรื่องของการชนไก่สมัยก่อนจะมีการชนไก่อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นความชอบของท่านพันท้ายนั่นเองสำหรับไก่ทุกคนก็เวลาไปบนแล้วแล้วประสบความสำเร็จก็จะนำไก่มาถวายเนาะสังเกตว่าตามวัดจะมีไก่เยอะมากเห็นไหมคะ ปูนปั้นไก่จะเยอะมากนะคะนี่คือความเชื่อนั่นเองนะคะ ก็นี่จะเป็นพอสังเขปนะคะคนไหนที่มาเที่ยวสมุทรสาครนะคะก็อย่าลืมนะคะสามารถที่จะมาเที่ยวมาไหว้ได้เลยซึ่งอยู่ไม่ลึกเนาะอันนี้ก็จะเป็น ประวัตินะคะแล้วก็ เรียกว่าแผนที่นะคะภายในวัดนะคะว่าเป็นยังไงอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้จะเป็นประวัติโดยย่อนะคะทุกคนมาก็สามารถที่จะมาอ่านได้นะคะมีป้ายอย่างดีเลยนะคะ อ่านละเอียดได้เลยนะคะที่อุ๋ยเล่านี่ก็เป็นแค่พอสังเกตนะคะไม่ได้ ข้อมูลอะไรอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะคะก็ประมาณนี้นะคะไหนอยากรู้ต้องลองไปดูนะคะก็ วัดพันท้ายเนี่ยก็เป็นที่พื้นที่ร่มรื่นเนาะประมาณนี้นะคะเขาจะมีแผนผังให้เราดูหมดเลยนะคะส่วนใหญ่ที่อุ๋ยมาก็จะมาทำบุญถวายสังฆทานอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถ ที่เนี่ยค่อนข้างร่มรื่นนะคะตอนนี้เขาก็มีการตรวจโควิดนะคะมีการล้างมือตรวจอุณหภูมิก่อนเข้านะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะก็ลองมาเที่ยวกันเนาะเห็นไหมสังเกตไหมคะว่าก็จะมีไก่เต็มหมดเลยนะคะก็ มาเที่ยวสมุทรสาครอย่าลืมนะคะแวะมาได้เลยค่ะที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะจ๊ะนะจ๊ะ มาเที่ยวกันได้นะคะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะต้องบอกก่อนนะคะผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะแล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเนาะวันนี้ไปแล้วเอาบรรยากาศมาฝากค่ะวันนี้สวัสดีจ้า